เมล็ดลูกกอปักใต้นะคะ อ้อกำลังจะทำการห่อผ้าเพื่อบ่มรากนะคะ เวลาบ่มเสร็จรากลูกกอจะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทดสอบเมล็ดพันธุ์กัน หลังจากที่แม่ค้าได้เมล็ดลูกกอปักใต้มานะคะ เก็บมาแล้วนะคะ แม่ค้าจะทำการทดสอบเมล็ดดีเมล็ดเสียนะคะ เราไม่รู้ว่าอันไหนดีอันไหนเสีย แต่บางเมล็ดก็งอกแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเทสด้วยการฉีดน้ำเข้าใส่เพื่อทดสอบจมลอยนะคะ ฉีดน้ำดูก่อนนะคะ ลูกค้าพอน้ำเริ่มเต็มแล้วเดี๋ยวเม็ดที่เสียเขาจะลอยขึ้น เม็ดที่ดีเขาจะจมอยู่ข้างล่าง เพื่อนๆลองดู หลังจากเราเติมน้ำไปนะคะเพื่อน เราจะสังเกตเห็นเมล็ดตัวที่ลอยนะคะ ลอยนี้ก็คือเสียนะคะ เราก็จะทำการคัดออก ใช้มือช้อนแบบนี้นะคะเพื่อน แล้วก็แยกออกไปต่างหาก นี่ก็คือลอยทั้งหมดนะคะเพื่อน เมล็ดใช้ไม่ได้ คือน้ำหนักมันจะเบาค่ะ ถ้าน้ำหนักเบาก็คือเขาจะไม่มีแป้งอยู่ข้างใน เนื้อในของลูกกอจะเป็นแป้งนะคะ เราก็จะคัดเมล็ดในออกที่ลอยน้ำออกให้หมดค่ะ ให้ดูนะ ลอยน้ำเอาออกให้หมดเลย หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่เหลือก็คือลูกจมทั้งหมด ลูกจมทั้งหมดนี่ก็คือใช้ได้หมดเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะให้เมล็ดงอกเราต้องเอาไปห่อผ้านะคะเพื่อน เก็บไว้ใต้ความชื้นแล้วห่อผ้า นี่คือเป็นเมล็ดพร้อมเพาะนะคะ เมล็ดนี้งอกแล้ว เม็ดนี้ก็งอกแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ลูกกอปักใต้เป็นแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆจะเพาะลูกกอกรอกดินปลูกใส่กระถางให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเอาเมล็ดลูกกอด้านที่ตะปุ่มตะป่ำแบบนี้ฟั่มลงดินนะคะ ฟั่มลงแบบนี้ โดยการเจาะถุงให้เกิดรูนะคะ อ้อใช้นิ้วมือจิ้มนะคะ ให้เกิดรูรูโบประมาณนั้นค่ะ แล้วก็จิ้มเมล็ดลูกกอลงประมาณนี้นะคะ ลงประมาณนี้นะ นั่นคือเสร็จนะคะ นี่คือเสร็จนะ เพื่อนๆ ไม่ต้องลึกนะคะ ถ้าลึกเขาจะโงหัวไม่ขึ้นนะคะ เหมือนเวลาที่เราถูกฝังทั้งเป็นนั่นแหละ เวลาจะช่วยเหลือตัวเองโงหัวขึ้นมาจากดินน่ะ ถูกดินทับอ่ะนะ เนี่ยประมาณนี้นะเพื่อนๆนี่ได้แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราบ่มเอาไว้ในผ้า เมล็ดงอกก็เอาตัวที่งอกมาเพาะก่อนตัวที่ไม่งอกก็บ่มต่อ แต่ถ้าขี้เกียจจะทำการบ่ม เราก็สามารถที่จะเอาลูกกอมาฝังลงดินได้เลย โดยเอาส่วนที่ตะปุ่มตะป่ำนี้อยู่ล่าง ส่วนเรียบอยู่บนนะคะ ประมาณนี้นะ จบนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ลูกกอก็ดีต้นกล้าก็ดี ทักถามมาได้ที่เพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยรับจัดหาเมล็ดพันธุ์ลูกกอตามสั่ง จัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง